ป้ายรถเมล์ฮะอาริมาออนเซ็นฮะ ตอนนี้ฝนตกฮะวันนี้เรามาซื้อของที่ลอสันเพราะว่าเซเว่นอีเลฟเว่น ปิดปรับปรุงนะครับนะฮะทา ไทโคฮาชิ นะฮะโห ฝนลงพรำๆๆนะฮะเนี่ย ข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาครับ ลอสัน น่า ของที่ระลึกฮะ ว้าว อ๋ออันนี้ bus station มั้ง รถระวัง โอ้ยรีบไปช่วย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย มาถึงลอสันแล้วครับ ลอสันลอสัน